สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอ.ปัฐ ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้จะมาดูดวงให้กับคนชาวนักษัตริย์ปีกุนประจำเดือนเมษายนนะคะไพ่เสี่ยงทาย 10 ใบแรก Six of Wands Eight of Pentacles Four of Pentacles Nine of Pentacles Queen of Pentacles King of Cups Three of Cups Four of Cups Nine of Wands King of Wands เรามาดูภาพรวมของคนชาวนักษัตริย์ปีกุนในเดือนนี้นะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ คนชาวนักษัตริย์ปีกุนในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะมีงานที่มั่นคงในหลายๆคนนะคะ แล้วก็อาจจะ เหมือนกับว่าวุ่นวายแต่กับเรื่องของงานซะส่วนใหญ่นะคะ ความไม่สบายอกไม่สบายใจความเรียกว่าเหนื่อยอยากจะพักผ่อนนะคะ ความไม่ได้ดังใจอะไรก็มาจากเรื่องงาน คือเหมือนกับว่ามันอาจจะทำงานมานานในหลายๆคนเพราะมีไพ่ King of Cups ขึ้นมานะคะ ในหลายๆคนที่เรียกว่าทำงานคนที่อายุเยอะแล้วนะคะ ใกล้จะเกษียณอะไรทางนี้ ก็อาจจะต้องคิดเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าทำงานมาเกือบจะ6ถึงใกล้จะถึง 60 แล้วอะไรลักษณะนี้นะคะ ก็อาจจะเรียกว่าเบื่อหน่ายกับเรื่องที่ว่าโอ้ตื่นเช้าขึ้นมา อายุเยอะแล้วก็อยากจะนอนให้มันนานๆก็มันก็ไม่ได้หรือบางคนต้องทำงานกลางคืนอะไรลักษณะนี้นะคะ ก็เลยเหมือนแบบว่ามีไพ่สี่ดาบขึ้นมา เหมือนกับว่าร่างกายนั้นต้องการการพักผ่อนนะคะ แต่ว่ามี Four of Cups ขึ้นมาเหมือนกับว่ามันหงุดหงิดมันไม่ได้ดั่งใจที่ต้องการ คืออยากจะเป็น Empress อยากจะเรียกว่าสมบูรณ์พูนสุขโดยที่ไม่ต้องทำอะไรนะคะ สามารถที่จะแค่บริหารจัดการชี้ไปตรงนั้นตรงนี้ก็มีคนเอานั่นเอานี่มาให้ หรือมีคนปฏิบัติพัดวีอะไรสักนี้ <laughs> ในความคิดของคนชาวนักษัตริย์ปีกุนนะคะ แต่มันก็ยังไม่เป็นอย่างนั้น เพราะว่า เรื่องของการเงินรายได้มันมาจากเรื่องของการทำงาน เพราะฉะนั้นก็จะต้องทำงานนะคะ เยอะแยะต่อไปนะคะมีไพ่ Ten of Wands ขึ้นมาในการสร้างรายได้ เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องทำอะไรที่เรียกว่าถ้าอยากได้เยอะหน่อยนะคะ ต้องการ เงินที่เยอะหน่อยก็จะต้องทำอะไรมากกว่างานประจำนะคะ หรืออาจจะต้องทำอะไรหลายๆอย่างในคนที่ไม่ทำงานประจำก็อาจจะเป็นไปได้ ทั้งงานนอกบ้านและงานในบ้านอะไรลักษณะนี้นะคะ จริงๆแล้วก็อยากจะทำอะไรตามใจตนเองนะคะ แต่มันก็ไม่เป็นอย่างนั้นก็เลยเกิดความนอยความเบื่อขึ้นมาบ้างนะคะ เหมือนกับว่าต้องการเวลาในการที่จะอยู่พักผ่อนหย่อนใจหาความสุขความสบายใจความบันเทิงเริงใจมันไม่ได้อย่างที่อยากจะเป็นนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องอดทนนะคะ อดทนแล้วมันจะดีแต่เรื่องของการเงินของคุณมันดีแล้วนะคะ หมายว่าบางคนอาจจะเรียกว่าเงินฉันก็มีใช้มีอยู่มีกินแล้ว แต่ว่าไอ้ที่สำคัญคือคุณต้องการเงินเกษียณอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องการเงินในบั้นปลาย หลังจากที่คุณ 60 แล้วก็ต้องทำงานต่อไปให้มันถึงจนได้เงินตรงนั้นคุณก็เลยจะต้องทำงานต่อไปแต่ในเรื่องของการเงินความเป็นอยู่ของหลายๆคนก็อาจจะเรียกว่าสามารถเป็นอยู่มีความเป็นอยู่ที่ดีได้แล้วนะคะแล้วก็บางคนอาจจะเรียกว่า ฉันอยากไปทำงานอะไรที่เรียกว่าเป็นงานที่ฉันถนัดเป็นงานที่ฉันชอบนะคะเพราะว่าคุณมีไพ่8เหรียญเรียกว่ามีความสามารถในเชิงวิชาชีพนะคะเป็นพรสวรรค์ส่วนตัวและเป็นอะไรที่ตนเองรักเป็นอะไรที่ตนเองถนัดอยากจะทำงานแบบนี้เต็มตัวมันก็อาจจะยังทำไม่ได้เพราะว่าคุณต้องทำงานประจำบางคนอาจจะทำงานราชการอะไรลักษณะนี้นะคะก็ต้องทำงาน2หน้าที่หรืออาจจะมากกว่า2หน้าที่นะ <laughs> ก็เลยเหมือนกับว่าคนชาวนักษัตริย์ปีกุลนั้นก็ อาจจะมีบ้างนะคะความหงุดหงิดไม่สบายใจแต่ถือว่าเป็นอะไรที่ดีคุณมีงานทำคุณมีเงินใช้นะคะ ก็ถือว่าดีนะคะแล้วก็บริวารของคุณคุณก็ได้ช่วยเหลือเพราะมีไพ่3ถ้วยขึ้นมาแล้วก็มีไพ่ Queen of Pentacles ขึ้นมาในตำแหน่งบริวารนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็คงจะได้ช่วยเหลือบริวารบริวารอาจจะมี ความอาจจะทำอะไรที่เรียกว่าคุณอาจจะมีอยากจะมีส่วนร่วมอยากจะไป ร่วมทำให้เขาหรือสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวระหว่าง พ่อแม่ลูกหรือ ญาติบริวารให้มันรู้สึกดีต่อกันในการช่วยเหลือในเรื่องของการเงินของขวัญหรืออะไรเล็กๆน้อยๆที่คุณสามารถช่วยได้เพราะว่า ในตำแหน่งนั้นเหมือนมีความรู้สึกที่ดีเกิดขึ้นนะคะถ้าเกิดว่าคุณได้ทำนะคะลูกๆหลานๆก็อาจจะมีความสุขความพอใจก็เคารพรักศรัทธาคุณมากขึ้นและตัวคุณเองก็อาจจะรู้สึกดีในการที่ได้ให้ได้ช่วยนะคะแล้วก็ มี ถ้าใครที่คิดจะหาคนรักก็จะเป็นอะไรก็จะเป็นการส่งเสริมเกื้อกูลกันในเรื่องของฐานะทางเศรษฐกิจก็ดูให้มันดีดูให้มันเป็นนะคะและส่วนที่เป็นอยู่ก็คือ ในเรื่องของแฟนหรือคนรักของคนชาวนักษัตริย์ปีกุลนี้ก็เรียกว่ามาช่วยกันก่อร่างสร้างตัวทำมาหากินนะคะช่วยกันแนะนำแนะแนวในเรื่องของการ เก็บเงินนะคะในเรื่องของการที่จะคิดจะทำอะไรที่มันอาจจะไม่ได้เรียกว่าหว่านเงินทิ้งอะไรลักษณะนี้ก็จะเป็นอะไรที่ดีสำหรับคนชาวนักษัตริย์ปีกุลนะคะ สรุปก็คือในเรื่องของการ งานก็ถือว่าจะต้องทำงานแล้วก็จะต้องเหนื่อยต่อไปนะคนชาวนักษัตริย์ปีกุลนะคะอยากจะสุขสบายก็ต้องรอไปก่อนจนตัวเองเกษียณอายุแล้วนะคะก็ถือว่า คุณมีความฝันในการที่อยากจะทำอะไรแต่ก็ต้องรอสักนิดนึงก็ตอนนี้คุณก็ทำไปได้แต่มันทำหลายอย่างมันเหนื่อยนะคะก็ คุณก็ดูเองนะคะทำไปเพื่อความบันเทิงความสุขก็ดีเหนื่อยก็พักผ่อนหย่อนใจทำอะไรตามใจตัวเองบ้างนะคะหาความสุขให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ ความคิดนะคะความคิดก็อย่าได้ไปคิดเยอะกังวลกับมันในสิ่งที่ เราอยากให้มันเป็นแล้วมันไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยมันทุกอย่างมันจะเป็นไปตามกาลเวลานะคะ มีบางคนก็อาจจะบ่นในเรื่องของไม่มีเวลาพักผ่อนอะไรไม่มีเวลาอยากจะได้เวลาเป็นตัวของ มีความเป็น เป็นส่วนตัวอะไรแบบนี้เนี่ยมันยังไม่เป็นไปอย่างที่คิดก็ไม่เป็นไรแล้ววันหนึ่งมันก็จะเป็นไปนะคะเพราะฉะนั้นคุณอย่าได้ไปคิดเยอะคิดเยอะเดี๋ยวคุณก็จะไม่สบายในจิตใจนะคะ จิตใจนั้นสำคัญที่สุดนะคะสำหรับคนชาวนักษัตริย์ปีกุนเงินคุณมีแล้วงานคุณดีแล้ว แต่สภาพจิตคุณต้องดีด้วยเพราะฉะนั้น อย่าไปคิดไปลงทุนกับความคิดอะไรที่มันไม่มันก็ปล่อยมันไปนะคะความสุขทางด้านจิตใจดีมันจะได้กำไรนะคะมันจะไม่ไปทำให้เรารู้สึกแย่นะคะมีเงินมากมายแค่ไหนถ้าเรารู้สึกไม่ดีมันจะไม่มีความสุข <laughs> ไม่มีเงินหรือมีเงินนิดๆหน่อยๆถ้าเรามีจิตใจเรามีความสุขมันก็จะดีและมีความสุขนะคะเพราะนั้นต้องคิดอย่างนี้นะคะคนชาวนักษัตริย์ปีกุนนะคะในเดือนนี้ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะคะมีแต่เรื่องที่อาจจะต้องได้ช่วยเหลือบริวารของคุณบ้างนะคะหรือ ทำอะไรที่มันดีต่อใจนะคะแล้วก็ในเรื่องของการงานก็ ขยันอดทนแล้วก็สู้ต่อไปแล้วคุณก็จะได้ชัยชนะนะคะ เรามาดูในเรื่องของความรักของคุณชาวนักษัตริย์ปีกุนนะคะความรักนั้นนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาอยากจะบอกว่า คนชาวนักษัตริย์ปีกุนซ้ายโสดนะคะถ้าจะมีคนที่เรียกว่าเข้ามาก็จะต้องเป็นคนที่สามารถที่จะทำให้คนชาวนักษัตริย์ปีกุนนั้นนะเป็น King of Cups หรือไม่ก็เป็น Empress นั่นก็คือ มาช่วยเกื้อกูลมาช่วยให้เสริม ฐานะให้มันมีความมั่นคงมีความ สุขสะดวกสบายสุขสบายสมบูรณ์พูนสุขมากยิ่งขึ้นถึงจะโอเคนะคะถ้าดวงคุณดีคุณก็อาจจะเลือกได้เจอคนแบบนั้น <laughs> เพราะว่าไพ่ขึ้นมาลักษณะนั้นนะคะแต่ตอนนี้เหมือนกับว่า Four of Cups นะคะเหมือนกับค่อนข้างที่จะเลือกตินั่นตินี่อยู่นะคะยังไม่ได้ตามที่ต้องการก็จะคงจะต้องรอไปก่อนนะคะแล้วก็มีไพ่ Eight of Swords ขึ้นมาในชุดที่2ด้วยในตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นเรื่องของความรักนะคะก็อาจจะต้อง รอไปนะคะถ้าเกิดว่าคนที่เข้ามามันยังไม่ถูกใจถูก ตามที่คุณปรารถนาก็คงต้องรอไปก่อนนะคะแม้จะมีคู่ทั้งทีถ้ามันไม่ดีก็ไม่รู้จะมีไปทำไมมีไปแล้วมันก็อยู่กันไม่ได้ก็เหมือนเดิมนะคะก็เป็นโสดอีกนะคะดีไม่ดีติดอะไรเยอะแยะมากมายอาจจะมีลูกมีอะไรเป็นภาระ นะคะแล้วก็มาเดินไปคนละทางอะไรลักษณะนี้เพราะนั้นก็เลือกให้มันดีๆนะคะแต่อย่าเลือกจน เรียกว่าเลือกนักมักได้เร่อะไรลักษณะนี้นะคะเลือกติจนเกินไปนะคะเอาแบบว่าพอดีพอดี 80% นะคะอย่าให้มันดี 100% มันไม่มีนะคะ แล้วก็มาดูความรักของคนสายคู่นะคะความรักของคนสายคู่ได้ไพ่ Five of Wands ขึ้นมานะคะก็อยากจะบอกว่า คนสายคู่นั้นนะ ในเรื่องของ การทำงานนะคะการทำงานที่เรียกว่าอาจจะเยอะแยะจนเกินไปแล้วก็ไม่มีเวลานะคะเพราะฉะนั้นก็จะต้องใส่ใจเรื่องแบบนี้นะคะแล้วก็การที่เรียกว่าคุณอาจจะทำงานงานของคุณมันอาจจะทำให้คุณคิดมากนะคะ แล้วก็ไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องงานมันก็จะส่งผลไปถึงคนที่คุณอยู่ด้วยหรือแฟนของคุณก็จะไม่สบายใจไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดที่อยากจะบอกก็คือคนสายคู่นั้นควรจะมีการเรียกว่าดูแลกันทั้งในเรื่องของ สุขภาพร่างกายอาหารของกินหรือไม่การมีเวลาให้กันโดยเฉพาะการปรึกษาหารือให้กำลังใจคำพูดที่ดีๆให้ ซึ่งกันและกันมันจะเป็นอะไรที่ดีช่วยให้คนของคุณนั้นมีพลังทั้งตัวคุณแล้วก็แฟนของคุณนะคะมีพลังภายในโดยเฉพาะในเรื่องของกำลังใจพลังด้านจิตใจนะคะถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีอะไรที่จะมาพูดให้คุณกำลังใจตื่นเช้าขึ้นมาก็เข้าไป เรียกว่าทักทายแล้วก็ถามไถ่ว่าเป็นยังไงอะไรยังไงหรือไม่ก็กอดบ้างหอมบ้างอะไรลักษณะนี้นะคะ จะเอาอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ดูแลกันไปอย่างนี้นะคะมันถึงแม้ว่าเราไม่ได้ทำแค่คำพูดก็ทำให้รู้สึกดีแล้วอะไรต่างๆก็จะเรียกว่ามีพลังข้างในนะคะแล้วก็จะสามารถที่เรียกว่ามี กระจิตกระใจหรือมีกำลังในการที่จะทำงานในการที่จะ อยู่ในแต่ละวันให้มันมีความสุขนะคะความสุขมันจะทำให้เรามีพลังอย่างมหัศจรรย์นะคะพลังในเรื่องของ การที่จะ อยากจะทำอะไรมีความคิดสร้างสรรค์มี กำลังแรงกายในการที่จะอยากลุกไปทำงานอะไรลักษณะนี้นะคะเพราะนั้นก็คนสายคู่ก็ทำอย่างนี้แล้วความรักของคุณก็จะดีมากยิ่งขึ้นนะคะและนี่ก็เป็นการดูดวงของคนชาวนักษัตริย์ปีกุลนะคะฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องอ.ปัฐ ยิปซีพยากรณ์ด้วยการกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ